กังวลเรื่องอะไรรอยริ้วรอยหรือว่าอะไรริ้วรอยบนใบหน้า
ตีนไดโนเสาร์
อ่ะ ตีนไดโนเสาร์ตีนกาหรือฝ้ากระจุดด่างดำ อ่ะบางทีถ้าเราไปเลเซอร์ก่อนแล้วทากันแดดก่อนแล้วโอ้โหต้องเอารองพื้นโปะหนาๆก็ไม่อยากโปะเหมือนโบกปูนสิบแปดชั้นลองสังเกตว่าสีเสื้อมีผลกับรอยเหล่านั้นหรือเปล่าทำไมวันนี้คุณแม่ถึงใส่สีขาวปกติชอบใส่สีอะไรคะ
สีขาว
เพราะสีเสื้อมีผลกับผิวของเราเวลาเราเลือกสีเสื้อคนส่วนใหญ่เลือกใส่สีที่ชอบแต่ถ้าเราเอาความชอบของสีเสื้อมันจะส่งกับสีผิวแบบนี้แต่ถ้าเป็นสีที่มันใช่สำหรับเราให้เน้นที่ดูที่หน้าขาวกับดำสีขาวผิวขาวสีดำรอยด่างดำก็ยังชัดอยู่คราวนี้เรามาดูโทนสีกลางๆเทียบระหว่างมืดกับโทนกลางๆแต่สว่างขึ้นอันไหนรอยฝ้าจางกว่ากันวิธีดูข้อที่หนึ่งไม่ดูที่สีเสื้อที่เราชอบแต่ให้ดูว่าข้อที่สองสีไหนใส่แล้วช่วงคางเราผิวเราออร่ากว่ากันข้อที่สามอันไหนทำให้เห็นร่องน้ำหมากรอยจุดด่างดำหรือตีนกาน้อยกว่ากันสามอย่างนี้ผิวรอยดำและรอยตีนการอยน้ำหมากอันไหนน้อยกว่ากันข้างนี้นี่ ลึกกว่าไหม ข้างนี้จางลงไหมร่องน้ำหมาก จางกว่าใช่ไหม อ่ะแล้วรอยกระฝ้าล่ะคะ เห็นชัดเลยป้านั่นแหละมันสะท้อนขึ้นหน้าเราที่สีเสื้อมีผลกับผิวเราว่าออร่าไม่ออร่าและร่องรอยต่างชัดไม่ชัดเพราะแสงสะท้อนเข้าหน้าวันนี้เวลาเลือกเสื้อมาใส่ต่อไปนี้สีไหนแทนที่จะดูสีที่เราชอบให้สังเกตได้ว่าสีไหนมันทำให้ร่องน้ำหมากเราชัดค่ะจุดด่างดำชัดหรือเปล่าและถ้าใครอยากรู้ว่าสีไหนล่ะที่มันใช่สำหรับเราครูชัตตี้ก็มีเปิดให้ทำ test เจอสีเสื้อลดอายุและริ้วรอยถ้าอยากโรงเรียนพาทำด้วยเครื่องมือสุดพิเศษครูมีอุปกรณ์เป็นมาตรฐานทั่วโลกเขาใช้กันแต่ครูเจาะให้ด้วยเทคนิคที่คนพิเศษเพื่อลดอายุริ้วรอยจุดด่างดำและเจอสีที่ใช่สำหรับเพื่อนๆปรับให้สำหรับคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อสีสดๆครูปรับให้ด้วยว่าปกติชอบใส่สีอะไรแล้วครูจะได้ผสมให้เหมาะกับสีเป็นสีที่เราชอบใส่และทำให้เราดูออร่าหน้าเด็กขึ้นถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ด้วยนะคะด้วยรักครูชัตตี้ค่ะ